วันนี้วันที่เก้าพฤษภานะครับฝนกำลังจะตกหนักมากเลยนะที่สำคัญมันเป็นวันเกิดของพ่อเอ็มด้วยนี่คือเค้กวันเกิดของพ่อเอ็มนะครับที่แม่โอเขาซื้อให้นะเราไปเซอร์ไพรส์เด็กๆกันนะจริงๆ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
จริงๆต้องเซอร์ไพรส์พ่อเอ็มนะครับแต่เราก็จะทำเพื่อลูกนะ ออมเล็ตเฌอเบ็ทมาดูอะไรนี่เร็ว มาเรามาเป่าเค้กวันเกิดกันนะครับ เอาร้องเพลงของใครอ่ะ อ่าออมเล็ตขึ้นมาร้องเพลง Happy Birthday กันเร็ว อ่าและนี่ก็คือวันเกิดของพ่อเอ็มนะครับผมก็มาจากที่โรงแรมนะแล้วก็เด็กๆก็มาด้วยเราก็เลยจะเป่าพร้อมกันเลยนะมา
นั่งลงป๊าป๊า
ออมเล็ตมาช่วยกันเป่านะอ่ะ
นั่งลง
อ่าร้องเพลงฮะร้องเพลงให้ฟังหน่อย Happy birthday อ้าวเวอร์ชันไหนเนี่ยเอาเวอร์ชันปาปาก็ได้อ่ะ Happy birthday ปาปา Happy birthday
ป๊าป๊า
Happy birthday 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 อ่าใครจะเป่าบ้างเป่าพร้อมกันทุกคนเลยได้ไหมหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้ ใครเอาอันไหนบ้างเนี่ย ออมเล็ตเอาอันนี้แล้วหนูเอาไหน ใจเย็นๆอ่าหนูเอานางเงือกนะเอาใครเดี๋ยวเราไปข้างบนกันครับผมไปวันนี้วันเกิดพ่อเอ็มพ่อเอ็มแบ่งเค้กทุกคนเลยมาตามมา
แต่เราอยากไปเล่นน้ำก่อน
อ่า แม่อูแม่อูจองไหนแม่อูจองอันไหน
เรียกก่อนได้ไหม
แม่อูจองอันไหน
แม่อุ แม่อุวันไหนก็ได้ค่ะ
อ่าอย่าอย่ายกงั้นลูกยกนี้มันเป็นเค้กอันนี้นี่
เอาวันนี้ดีกว่า
นี่แม่อูซื้อให้นะดู
อ่า นี่ของน้องเฌอเบ็ทเขาเลือกเอง
อ่าถือดีๆถือดีๆถือด้านล่างอย่างนี้ลองอย่างนี้ลองก้นอย่างนี้อ่าลองก้นอย่างนี้อ่ะ อ่าของออมเล็ตเป็นเจ้าหญิงมีปะการังด้วย หยิบปะการังออกออมเล็ตออมเล็ตเอาปะการังออกก่อนเร็ว
เอาวันนี้
ออมเล็ตเลือกอันนี้ออมเล็ตก็ต้องเอานี้ค่ะอ่ะรับ อ่าออมเล็ตกินปะการังให้ดูหน่อยดิกินปะการังให้ดูหน่อยสิ
นั่งลงลูกนั่งลง นั่งกับพื้นนะลูก
กินได้หรือเปล่าน่ะ เฮ้ย ของพ่อเอ็มมาไหนดีอ่ะแม่อุ อันนี้สับปะรดเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้อะไร
ไทเกอร์
เสือ
เออ
อันนี้อุ้ย
โพนี่
อันนี้ให้แม่อุได้ไหม
แม่อูจะกินมะพร้าว
อ้ามปอนแม่อุ
อืม
เอา
เอา
อันนี้มะพร้าวเหรอแม่อุจองมะพร้าวเหรออ่าอันนี้ก็วันเกิดพ่อเอ็มนะวันนี้วันเกิดพ่อเอ็มนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามช่อง Omelet Club มีความสุขเหมือนพ่อเอ็มเลยนะขอให้ทุกคนเติบโตเป็นเด็กดีแล้วครับติดตามช่องออมเล็ตไปนานๆนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากช่องน้องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะครับ เฌอเบ็ทฟันนี่ทำไงเฌอเบ็ทฟันนี่ทำไง อ่าโอเคนะคลิปนี้ก็เดี๋ยวออมเล็ตก็จะไปเล่นน้ำต่อกับพ่อเอ็มด้วยเดี๋ยวพ่อเอ็มจะถ่ายคลิปออมเล็ตเล่นน้ำต่อด้วยนะครับผมก็รอติดตามกันด้วยนะครับ วันเกิดปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เขาจะเห็น
จะเล่นน้ำต่อแม่โอก็นั่งกินเค้กก่อนแต่ดูฝนสิ มันน่ากลัวมากเลยเราไม่น่าจะรอดนะครับตอนแรกมันไม่ได้อยู่ใกล้ขนาดนี้นะตอนนี้มันเข้ามาใกล้ทุกทีแล้ว ดูดิเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนเหลือเกินโอ้โห โอ้โห ไอ้ออมเล็ตกินอะไรคะ โอ้เอาให้แม่เอาป้อนอย่าจับนะลูกเดี๋ยวเราไปลงสระน้ำเดี๋ยวมันเปื้อนสระน้ำก่อนนะรู้ไหมคะ อ่าไม่ว่าไม่ไม่ชิมมะพร้าวเหรอ ฮะ หวานแม่โอไม่กินหวานนะครับผม <laughs> เอ้าเฌอเบ็ทไม่กินหางนางเงือกเหรอ เล่นน้ำก่อนดีไหมเดี๋ยวฝนจะตกนะ
อันนี้ไปแวะ
อ๋อกินกิน
แบบแบบแบบนี้อ่ะ
โอ้ยโอ้หางนางเงือก โอ้โหออมเล็ตกินหางนางเงือกหมดเลยอร่อยไหมเออไปเลยไปเล่นน้ำกันนะคะ เล่นน้ำให้สนุกนะคะ